พี่คิดว่าเขาจะคิดถึงพี่ไหม
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
หรอ แล้วถ้าเขาปฏิเสธ
ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยอมรับได้ครับ
หรอ เหมือนเสียงสั่นๆ
ก็ <tsk> ก็หวังว่าอยากเจอ แต่ถ้าเกิดว่าเจอแล้วเขาปฏิเสธก็ ก็ยังโอเคอยู่ครับ เพราะว่าคนข้างหลังที่เราต้องดูแลยังมีอยู่ครับ
มันเป็นความรู้สึกอยากเจอ
ใช่ อยากเจอ
แต่ไม่ใช่ทุกข์อะ
ไม่ทุกข์ครับ มัน มันคือความหวัง อาจจะไม่มากแต่ก็ยังพอมีครับ
อืม รับความหวังไว้ครับพี่บิ๊ก
ครับ
แต่ว่า ให้คำตอบไม่ได้จริงๆ ณ ตอนนี้นะว่าจะตามเจอไม่เจอหรือเปล่าอะไรยังไง
ครับผม ครับ
อาจจะได้คุยกันในอนาคตอีกทีนึง
ได้ครับ
เนาะ โอเค วันนี้พี่บิ๊กเต็มหมดแล้ว
ครับ
และก็ และก็มันอาจจะเป็นกำไรชีวิตละ ถูกไหม หลังจากนั้นที่ได้เจอแม่แท้ๆ
ใช่ครับ ใช่
แต่เต้ยก็ไม่รู้ว่าเจอไม่เจออีกเรื่องนึงเจอแล้วคำตอบจะเป็นยังไง
ครับผม
ก็นั้นก็อีกเรื่องนึง
ครับผม
ทำใจรับกับทุกสถานการณ์
รับ รับได้ครับ รับได้ทุกสถานการณ์ครับ
แม่คือกำไรชีวิตของจริงล่ะอันเนี้ย
ครับ
แล้ววันนี้อยากจะให้เต้ยตามหาคุณแม่แท้ๆให้ มีข้อมูลอะไรบ้าง
อ่า ถ้าข้อมูลจากความทรงจำแม่นาก็จะมีชื่อ ชื่อจริงนามสกุล แล้วก็ชื่อเล่น
ชื่อ อายุประมาณเท่าไหร่ครับณตอนนี้
ถ้า ณ ตอนนี้
สามสิบสามบวกสิบเจ็ด
ห้าสิบ ประมาณนี้ครับ
รูปเคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเห็น หน้าตาเคยเห็นไหม
ไม่เคยเลยครับ
รูปพรรณสันฐานเป็นยังไง
มา ถ้าฟังจากแม่นา แม่นาบอก
น่าจะบอกได้ใช่ไหม
สวยขาวครับ
อ๋อ
ตัวเล็ก
เช็คในทะเบียนราษฎร์ไม่เจอ ชื่อไม่ขึ้น แล้วเต้ยจะเจอยังไง เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า